สวัสดีครับ ให้สวัสดีทางแยก
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวจะไปจันทบุรีนะครับ
ตรงนี้แยกที่แยก ไประยองไปบางละมุงไปสัตหีบไง
เป็นเส้นข้างล่างที่เป็นเส้น36ที่มาจาก
Yes
ฝั่งนู้นนะ
Yes เนี่ยสร้างเสร็จในรัฐบาลลุงตู่หมดอะถนนพวกเนี้ย สะพานเยอะแยะ วันนี้ driver ชื่อ อ้วน
บิ๊กแมน เส้นทางข้างหน้าจะเจอฝนนะครับ วันนี้ตามพยากรณ์ กรมอุตุ
นี่ไงนิคมพัฒนาที่พี่ไปอ่ะ16 กิโล
อ๋อ บ้านคนรู้จักครับ วันนี้สมาชิก ทัวร์เรื่อยเปื่อยมาถึงแยกอะไรนะ แยกมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยโอ้ยพวงมาลัยก็สบายเลย แต่ไม่มีสาวพวงมาลัยนะ
สมัยก่อนเขาบอก เป็นอดีต
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะ อะไรนะ เริ่มเผ็ดแล้วแหละ
ดูเก็บงงเลย
อะไรนะ เกาเหลาหมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋น
อ๋อหมูตุ๋น
หมูตุ๋น แต่ก็โอเคอยู่เดี๋ยวสักพักนึงน้ำมูกน้ำลายจะไหล
กะเพราถาด กะเพราเกี๊ยวปลา ตรงนี้ชื่อร้านต้มเลือดหมู แยกพวงมาลัย
บรรยาก
ปลวกแดงระยอง
ปวกแดงบรรยากาศโดยรวมนะ เงียบมากร้านแต่กำลังมี อะไรสภาพแวดล้อมเสริมคือมากับผสมกับว่า
ฝุ่นมาเนอะ
อือฮึ
เนี่ย
ฝุ่นมา
เขากำลังทำทางพอดี
Under the sun.
ว่าอ๋อ อันนี้น้ำอ้อยของลุงตุ้มนะครับ น้ำอ้อยนี้การันตีว่าหวานแน่นอนเพราะ <laughs> อ้อยจากพื้นที่นะ แต่ไม่ใช่อ้อยแบบของเทียมนะอ้อยแท้อ้อยแท้
อะไรนะเขา
แล้วอ้อยเทียมมันจะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเขาบอกว่าอะไรนะ โคนน่ะมันจะหวานกว่าปลาย
อ๋อ
ก็แล้วแต่ว่าคุณจะโดนช่วงไหน เนี่ยขวดเขายังทำเป็นเหมือนลำต้นอ้อยเลยขวดอะ
อือฮึอือแสดงว่าปลายเนี่ยโดนน้ำฝนชะล้างเลยไม่หวานเหมือนโคน
สมัยก่อนเขาพูดอย่างนี้สิอ้วนเขาบอกว่ากินโคนกระโจนน้ำตายกินปลายกระโจนน้ำเป็นเขาหลอกให้เรากินปลาย อ้าวไปต่อเราจะไปแวะวังจันทร์วัลเลย์
ตามพยากรณ์เลยมามืดมาแล้ว
คนขับรถไม่ดีเลยโยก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 
ว่าไงว่าไง
ถ่ายเลย
โอ้ยมาดักรอเลยเนี่ย โอ้ยหา อะไรนะรอโอกาสนี้มานานแล้วเนี่ย <laughs> อืม อ๋อ
อ้วนมาดูดิ
แล้วโอ้ย
กินกันใหญ่เลยมะ
ไม่แย่งกันด้วย
จ่าย โอ้อร่อยไหม
เออถ้าหมาพูดได้ก็คนลำบาก
เดี๋ยวเรามีอ่างน้ำมาด้วยนะ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
กินน้ำลูกเดี๋ยวมันติดคอ
นั่นน่ะตัวนั้นติดแล้ว
แล้วเหรอลูกไหนเห็นไหม อ้วนดูถ่าย มัน โอ้กินเร็วคนอ่ะมา
ติดคอแล้วติดคอแล้วติดคอแล้ว
คออ่ะมากินน้ำมา
ยังติดคออยู่ติดคออยู่
สารเลย บริเวณไร่อ้อยใครมาปล่อยไว้เนี่ยแล้วถ้าเราไม่มาเขาจะกินจากใครอ่ะ
เขาก็รอละ เขาทำเองแหละ
กินเร็วคนอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็สำลอกออกมาเอง
เออเนาะ เอากินน้ำ ตรงนี้จ้ะ
อืม แหมเข้าใจดักรอตรงต้น อันนี้เลยนะ
ดูเส้นทาง อยากเจอทางลัดนะ ดีได้เลี้ยงหมา3ตัวนี่พอดีเลย เนี่ย ได้เลี้ยงหมา มี3 แยกไปหลุดเข้ามาแล้ว
ทางแยก
เป็นไงล่ะ อ้วน ดวงเฮงจริงๆเลยหยุดวันจันทร์
แหมหยุดวันจันทร์นี่โรงเรียนกำเนิดวิทย์นี่ไง
ใช่
ไป ดูไปตรงนี้นี่ อ๋อ
นี่เดี๋ยวกลับมาแวะใหม่โรงเรียนกำเนิดวิทย์สงสัยอยู่เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนของระยองเจอแล้ว
ป่า
เยี่ยม
โอ้ถังขยะด้วย เนี่ยอย่าง
นี่เราเอา
มีถังขยะไหนรู้อย่างนี้ว่าไงเนี่ย
เรา
Smart bus stop
วันหลังเราจะต้องเอาไอ้นั่นมา เอาขยะอิเล็กทริกมาทิ้งตาม ตู้ของปตท.นี่แหละเพราะหาที่ทิ้งยากข้างนอกอะ สถาบันอะไรวัด
วิทยาสิริเมธี
วิทยาสิริเมธรี
เออ
โอ้นี่เขาเหมือนอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยดูป้ายรถเมล์โหล
ใช่
มีทางจักรยานด้วยเหมือนยุโรปเลยอ่ะ
เขา เนี่ย อย่างป่าอย่างเงี้ยพี่คือเขาคุยให้ฟังว่าเขาพยายามเอาต้นไม้ท้องถิ่นนะ มาปลูกแล้วเขาก็มีระบบน้ำที่ เขาเน้นเรื่องระบบน้ำนะ
อ่า
ว่ามันจะต้องแบบขึ้นมาได้แล้วก็ วันวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นรูปแบบธรรมชาติไปในตัวแต่จุดเริ่มต้นที่ให้เขาอยู่ได้เนี่ยเขาต้องวางแผนเรื่องระบบเหมือนว่าให้นักวิชาการจากญี่ปุ่นนี่แหละมาแนะวิธีปลูกต้นไม้ให้อิงธรรมชาติเนี่ย
เออคึ้มเลยเนาะ
รูปแบบนี้ จากเขาบอกที่โล่งมากเลยของไร่มันสำปะหลังนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
ฮะ
เป็นป่าแบบนี้หมดแล้วนี่ไงออโต้อะไรวะ
ใช่เพราะ
ไอ้รถปตทสีแดงที่จอดอยู่ที่ป้ายอ่ะเห็นยัง
อืม
เขียนออโต้อะไรนะ
อ๋อมันคือเขามีรถไอเนี้ย ขับโดยไม่มี คนขับ
อ๋อเนี่ยเขียนว่าออโต้อะไรแล้วเนี่ย
อ่า อัตโนมัติวิ่งอัตโนมัติเขาทดสอบอยู่ในนี้
อ๋อ ประตูเขาเปิดอัตโนมัติ
วิสิตเอ้ย นู่นทางนู้นน่ะ
นี่ไงเปิดแล้ว
เราไปทางไหนต่อเนี่ย
ไปตามวงเวียน ไปถนนเนี่ยเลี้ยวขวาไป
ที่ไหน
ไปออก344อะไรที่ลุงยามแกพูดเมื่อกี้
เมนหนึ่งประตู
bye bye นี่ไง main entrance one เหมือนมาเที่ยวยุโรปเลยแหละตรงเนี้ย เห็นไหมมีเลนปั่นจักรยานเหมือนเลยน่ะนะ นี่ไงเนี่ยรอยมีรถออกนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่หน้าห้องน้ำผู้หญิงเลย มีผักสดๆมาแล้ว
ล้างผิวไม่ต้องปอกไปนู่นปอก
อ๋อไม่ต้องปอก ที่นี่คือ คาเฟ่อเมซอนในปตท.ตรงอำเภอวังจันทร์อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลยขึ้นรถเลยลุง ขอถ่ายข้างในหน่อย ยิ่งใหญ่
Under the sun.
อะไรมั่งลุง อะไรมั่ง
ของผมเอาที่มีหลอดอยู่อีกอันของอ้วน
ไปเดินทางต่อไปจันทบุรีขณะนี้กำลังอยู่บนถนนเส้น
344นะครับ
จะผ่านปตท.ปั๊มใหญ่ วังจันทร์วัลเลย์ วังจันทร์วัลเลย์ทำไมบอกให้ยูเทิร์น
ก็ มันต้องเลยไป ต้องเลยไป
อ๋อเลยไปแล้วยูเทิร์นเข้าหน้าปั๊ม
ถ้าวันข้างหน้าใหญ่โตมาก คึกคักเมื่อไหร่ก็คงทำทางแยกเป็นไฟแดงเนี่ย ที่อยู่
ยูเทิร์น1 กิโลจากหน้าปั๊ม แล้วลุงก็บอกว่า จ่ายไปแค่100 เดียวจริงๆมันของอ้วนนะแก้วละ60 บาทเอสเปรสโซ่เย็นน่ะแล้วของลุงอ่ะอเมซอนเย็นน่ะ70ถูกป่ะมันต้อง 130
อือฮึ อืม
แล้วเขาก็บอกว่า อ้วนเธอดิวฉ่ำ
นะ เอ่อ ส่วนลดที่น่าสงสัยว่าลดด้วยเหตุผล
วัน
อันใดจ๊ะ
เขาบอกว่า วันฝนพรำแก้วที่สองลด50%เพราะงั้นแก้วอ้วนอ่ะเลยจ่ายไปแค่30 บาท
ดูมันน่าจะ มันสดใสกับ การที่จะลดเนี่ยนะ
<laughs> แต่ตอนนี้แดดออกแล้ว
ฝนไม่พรำ
ถึงแล้วแยกวังจันทร์ เฮ้ยเขาเขียนว่าแยกชุมแสงนั่นป้าย
ชื่อแยก
ชื่อแยกชุมแสงแต่ตัวเมืองวังจันทร์เหรอ
นี่แยกวังจันทร์
ไม่เนี่ยเขาเขียนว่าแยกชุมแสง ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว วัดคลองตาอิน อำเภอท่าใหม่จันทบุรี มันสวยยังไงจะโชว์สวนทุเรียนกัน
ใช่
เลย สวนทุเรียน สวยเนาะ นี่เข้าไปได้นะอ้วน เข้าไปในซอยได้ นี่มีข้างนี้ก็มี
เดี๋ยวมันมีแปลงใหม่
เธอมาช่วยเขาปลูกไงถึงรู้
ใช่ตอนมา เห็นตั้งแต่เขาตั้งตุ้มกั้นเลยเนี่ยสามต้นนะตอนที่เขาปลูกเนี่ยสามต้นนะ
จะตกถนนแล้วอ้วน
สามต้นแล้วก็ตัดเหลืออยู่ ต้นเดียวเอาต้นที่แข็งแรง
ไป ต่อ
ของลูกช้าง
พยายามจะมองให้เป็นรูปช้าง วัดเขาลูกช้าง บ๊ายบายวัดคลองตาอิน
มาตั้งแต่มะพร้าวนี่เริ่มปลูกอ่ะ <laughs> เป็นพุ่มเล็กๆอ่ะทุกวันนี้มะพร้าวเริ่มหมดสภาพแล้ว มะพร้าวน้ำหอม
จากสวนทุเรียนกับสวนยางก็มาเป็นสวนมะพร้าว แล้วดูเหมือนเขาไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วด้วยนั่นน่ะ
ก็มัน มะพร้าวน้ำหอมคือต้นจะ เตี้ยๆไงช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวเยอะๆนะ อันนี้มันเหมือนช่วงปลายอายุ ลูกเล็กๆ
อุ้ยนี่ไงกำลังสร้างอะไรนะ
โบสถ์
โบสถ์เหรอโอ้เด่นเป็นสง่าคนแก่ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ก็ยังไม่ให้ขึ้นไปอันตรายเขาก่อสร้าง
นี่องค์พระที่คุ้นเคย องค์พระหันหน้าไปทางภูเขา ใช่เขาลูกช้างที่เมื่อกี้เรามาหรือเปล่า ฮะ
โลฟี่
อ๋อเออเออเออเห็นแล้ว
เมื่อกี้มายืนให้ถ่ายรูปโปรโมท ไอ้
โบสถ์เหรอ
โบสถ์ทำตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วอ่ะเร็วมาก
อ่า
ช่วงโครงสร้างหลังคาได้เสร็จแล้ว เดี๋ยว
สบายดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถึง200ไหม
ในโบสถ์น่ะเหรอ
ในโบสถ์หรือว่าเกิน
ในโบสถ์มันเดี๋ยวนะ9 เก้า เก้าเมตร9 เมตรคูณ11
91ก็ 99 101
น่าจะประมาณ 200 ตารางเมตร
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนจะมืด
ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
นี่ ตรงนี้เขาชื่ออ่างเก็บน้ำอะไรอะไรวะอะไรสันสันว่าลืม
เนี่ย สันทราย
สันทราย มีรีสอร์ทให้พักด้วยใกล้วัดที่สุดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปวัดกันเรา จะได้สะดวก เคียงเมฆเคียงหมอก รีสอร์ท น่าจะว่าเคียงน้ำ ติดต่อที่พัก ซ้ายมือเข้าไปเลย สรุปแล้วไม่เอาที่เมฆเคียงหมอก เพราะไม่มีอาหารขาย นี่ทะลุทะเล เอ้ยอ่างน้ำเมื่อกี้สันทราย มาสันทรายรีสอร์ทแล้ว ดูมีชีวิตชีวาหน่อย
วิ่งหน่อย ผ่านก่อน
ลงได้ เดี๋ยวกินข้าวกันที่นี่ แล้วก็พักที่นี่แหละ เท่าไหร่เอ่ยห้อง3 คน
1,500 บาทค่ะ
คะ
1,500ค่ะ
อ๋อได้ เดี๋ยวเราจะทานข้าวที่นี่ด้วย
ได้
มีส่วนลดอีกป่ะ
อ๋อราคา
<laughs> บรรยากาศเขาดีนะเนี่ยจันทบุรี ได้หลังนี้นอนได้3 คน ตะกร้าเขาน่ารักใช่ สำรวจแล้วห้องพักที่นี่ไม่มีตู้เย็น ไม่มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเล็กๆอยู่หน่อยหนึ่ง มีกระจก มีแอร์ อาหารมาแล้ว
ขอกินข้าวกับพี่เขาหน่อยนะแป๊บนึง ได้มากินอาหารโอ้โหรสชาติ แซ่บเวอร์ไหมเวอร์เปล่าไม่รู้นะ แต่ เวอร์เพราะหิวแซ่บเพราะหิว
บ้าเสียชื่อ
แต่อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยโอเคโอ้โหเนี่ย
เออ
นี่ขนาดต่างจังหวัดนะเนี่ย
ทอดมันปลากราย
จัด โดยมีดอกกล้วยไม้ด้วยเนี่ย
ใช่เจ้าจัดมาสวยนะอันนี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
กุ้งยำตะไคร้
ยำตะไคร้เหรอโอ้ยยำ
อันนี้ให้คนแก่
ผู้สูงวัย
เอาแล้วกัน
แต่นี่ริมทางริมถนน
หากินไม่ได้นะไม้ละ5
ถนน
บาทนะ วิวบรรยากาศลมเย็นสบาย
สามหัวใจนะ มาสามคน
เออว่าได้เดี๋ยวตั้งกล้อง
สำหรับทริปนี้ วันที่ 26 สิงหาคม การเดินทางมาทำบุญที่วัดคลองตาอินจันทบุรี ได้ถึงเวลาที่จะยุติทริปสำหรับวันนี้ โดยการเข้าพักที่สันต์ทรายรีสอร์ตใกล้ๆวัดแห่งนี้นะครับ ขอให้สมาชิกเพื่อนๆทุกท่าน มีความสุขสำหรับทริปนี้นะครับ ติดตามชมทริป กันตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ